สวัสดีครับมาจากไหนพี่ชาย
โอ้พี่น้อยไงมาจากกรุงเทพ
<laughs> มาจากกรุงเทพ
ครับมาจากกรุงเทพครับ ก็
คือได้มาขายไก่แท้ขายสแก้วไปเลย
คุยไปแล้ว
อ๋อคุยไปแล้วเห็นปะ
คุยไปแล้วคุยไปแล้วคุยไปแล้วอยากมานะอยากคิดฮอด
<laughs> คิดฮอดอยากจะมาหาไอ้เสมอยากมาหาเสียบิ๊ก
คิดฮอดเสียเสียแมน แซนแมนแมนเสียยะพร้อมเสียยะอยู่บ่เนี่ย
<laughs> เสียยะอยู่ข้างในนี่แหละเสียบิ๊กอยู่ต่างประเทศ
นั่นแหละนึกว่าเบิ่งคลิปเราอยู่
ล่ะ
ว่าสิมาพอเราก็บ่พอไง เฮ็ดจังได๋สิพอใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเบกเดี๋ยวคอยไปหากรุงเทพพุ่นแหละ
ครับผมโอเคครับครับครับ
เดี๋ยวขอเบิ่งรถกันเด้อ
ได้ครับได้ครับ
ลูกค้าเอารถมาขายให้ครับเป็น Vios ไอเสียมดูก่อน โอเครถเดิม ยอดปิดไฟแนนซ์อยู่ 90,000 เสียเบิ้งรถก่อนนะครับ กระจกไฟฟ้าแต่ข้างๆมือหมุน ชุดแต่งรอบคัน มีเก็บกันชนหน้า ฝาท้าย เบาะขวาแตก เคยติดแก๊สมาบ่ไอ้ ได้ติดแก๊สมาบ่ บ่ติดเนาะ น่าจะโดนจิ้มตูดมานิดนึงฝาท้ายไม่ใช่สีของมัน อ๋อเนี่ยรถมันเคยติดแก๊สมานี่ เหมือนโดนเคยเจาะ พี่ชายรถมันเคยใส่แก๊สมานะแต่มันถอดออก มีรอยถอดออก
ครับทีนี้ผมซื้อมามันไม่มีไงแต่เจ้าของเดิมผมไม่รู้เลยว่าเขาติดมาหรือเปล่าเพ
อ๋อ นี่ผมจะให้ดูมานี่
ราะไอ้เจ้าของเต็นท์ที่พี่ซื้อมามันก็ไม่ได้บอกพี่ว่ามันติดแก๊สมา
นี่เห็นไหมรอยเขาปาดแล้ววางแก๊สด้านบน เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
เขาตัดออกรอยติดแก๊สออกมา
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็เวลาเราขายเราก็ต้องแจ้งลูกค้าโดยตรงว่ามันเคยติดแก๊สมานะ
ครับครับ อันนี้มอไซค์ชนมา
อ๋อใช่ใช่
อันนี้มอไซค์ชนมาข้างหน้าก็ชนอันเนี้ยยางรถ10 ล้อที่มันแตกอยู่กลางถนนน่ะ
อ่า อ่าอ่า
พี่ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่
อ่าอ่า
ก็บอกกันไม่ได้นะเพราะว่าพี่วิ่งมามัน
ไหนเสียมขอดูให้ละเอียดแป๊บนึง โอเคครับ ใครจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์น นะเขามาหาไอเสมที่โชว์รูมได้เลยนะครับ หรือว่าไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอเสมนะไปดูรถถึงหน้าบ้านปิดเล่มให้ทันทีนะครับนะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นครับ นึกถึงไอเสมครับ ไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับผม สวัสดีครับ